ใช่พี่ฝ้ายอีกคนนึง เชื่อไหมทุกคน มันมีดราม่าหลายอันแหละเชื่อว่าทุกคนก็รู้ พี่ฝ้ายเป็นคนที่ไม่เคยปล่อยมือพี่ฟ้าเลยอะไม่ว่าจะเจอดราม่าจากคนข้างในยังไงอะพี่ฝ้ายเป็นคนที่น่ารักเสมอ มีผลออกมาแล้วแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะไม่ถูกใจใครหลายๆคนอะไรเงี้ย ก็จะมีแบบ ออกสีหน้ากัน เยอะแยะ แต่พี่ฝ้ายคือคนที่ ฟ้าไปดูเขาเรียกอะไรอะคลิปที่เขาถ่ายไว้ตอนที่ประกาศผลน่ะ ทุกวันนี้พี่ฝ้ายก็ยังเป็นบุคคลถึงแม้จะไม่ได้เจอกันไม่ได้คุยกันพี่ฟ้าก็ไม่มีเวลาเนาะ เขาเปิดร้านทำผมคิดอยู่ว่าถ้ามีเวลาอยากจะไป ทำผมกับพี่ฝ้ายสักหน่อย
ตรงนี้หัวตรงนี้มีโฟม
ตั้งแต่จับมือก็ไม่เคยปล่อยเลยนะ จริงๆ ตั้งแต่จับมือก็ไม่เคยปล่อยเลย แต่แค่จับอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง
พี่เอาแจ็คขึ้นหน่อย
อิงฟ้าพูดว่าอะไรมั่ง น้องพูดว่าอะไรไหนลองพูดมาสิ อ๋อเป็นคนเดียวที่โพสต์แสดงความยินดีหรอจริงหรอ พูดว่าไม่เคยลืมพี่ฝ้ายเลย คนที่เคียงข้างเขาในวันที่ดราม่าลงหนักเว้ยจะร้องไห้ สงสาร อ๋อ ตั้งแต่วันแรกที่จับมือวันนี้ก็ยังไม่เคยปล่อย ก็จะยังอยู่ตรงนี้แหละ หันมาก็เจอ แล้วก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายไม่เข้าไปวุ่นวายแต่จะคอยยินดีกับน้องทุกครั้งที่น้องแบบ ที่น้องประสบความสำเร็จหรือทุกอย่างที่น้องทำนะ เออยังจำช่วงเวลาช่วงโมเมนต์นั้นได้อยู่เลย พี่ฟ้าบอกพี่ฝ้ายคือความทรงจำที่ดีมากๆโอ๊ยจะร้องไห้ ก็รักแหละรักมาตั้งนาน รักน้องในฐานะที่น้องเป็นน้องนะคะคอยยินดีกับน้องในเวลาที่น้องประสบความสำเร็จนะ ทุกๆเรื่องเลย บอกว่าเป็นคนเดียวที่อยู่เคียงข้างมาตลอด คือวันที่น้องเข้าโรงพยาบาลน่ะทุกคนไม่มีใครรู้เลยนะอันนี้ไม่เคยพูดที่ไหนด้วย ไม่มีใครเคยรู้เลยว่าฝ้ายอ่ะทักไปหาพี่สาวของอิงฟ้า ก็คือ คุณปลายฟ้าหรือที่เรารู้จักกันว่าแดดเดียวพี่แดดเดียวนั่นเองนะคะ ก็ทักไปหาว่า ไปเยี่ยมได้ไหมหรือส่งของไปได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ฝ้ายไม่เคยบอกใครแค่ไม่เคยบอกแค่นั้นเอง น้องเป็นยังไงบ้างน้องโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ย จะส่งของไปเยี่ยมได้ยังไงอะไรเงี้ยแต่เขาก็บอกว่าเอ้ยเดี๋ยวน้องมีถ่าย The Voice ต่อวันรุ่งขึ้นหรืออะไรก็แล้วไม่จำไม่ได้ แล้วก็ นั่นแหละ ก็คงพักที่โรงพยาบาล แป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวสู้งานต่ออะไรเงี้ยก็เลยแบบฝากกำลังใจให้น้องด้วย
ทั้งขวดโปรอะบอกโปรลูกโปรทั้งขวดนี้
แค่ฝ้ายไม่เคยพูดแค่นั้นเอง พี่ฟ้าบอกพี่ฝ้ายไม่เคยปล่อยมือเขาเลย ฝ้ายจับแต่จับมือน้องแบบ ไม่แน่นเกินไปอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง ก็จับมือตั้งแต่ประกวดอะ ประกวดเสร็จก็ยังไม่ได้เลิกจับมือน้องเลยยังไม่ปล่อยมือไปไหนเลย ขอบคุณพี่ฝ้ายด้วยนะคะที่คอยเป็นกำลังใจดีๆให้คุณอิงฟ้านะคะ ยินดีค่ะ น้องน่ารักน้องสมควรที่จะได้รับอะไรดีๆนะคะ
เราทำการประกาศและมอบรางวัลไปแล้วนะครับ
ถ้ากรุงเทพมงพรุ่งนี้จะวิ่งรอบบึงพลานชัยหนึ่งรอบรอบใหญ่
รางวัลด้วยกัน และนี่ก็คือรองอันดับ 2 มิสแกรนด์ขวัญใจขอนแก่นปี
วิ่งได้เลยก่อนเตรียมชุดเลย
เตรียมชุดเลยเหรอ
เตรียมชุดเลยมงแน่นอนวันเนี้ย
ถ้ากรุงเทพมงอ่ะ จะวิ่งรอบบึงพลานชัยหนึ่งรอบใหญ่
วันนี้ต้องให้กรุงเทพนะตอบคำถาม
ไปต่อกันที่
ดี
รองอันดับ2มิสแกรนด์ขวัญใจ
ที่สุด
รอบใหญ่ก็ใหญ่อยู่นะ
ขอนแก่น
<laughs> รอบบึงอ่ะ
ท่านที่3 ขอเรียนเชิญ
ถ้ากรุงเทพมองฉันจะวิ่งรอบบึงพลานชัยหนึ่งรอบใหญ่พรุ่งนี้ค่ะ
รายละเอียด ผู้ขวัญใจของขอนแก่นได้เลยครับเรียนเชิญครับ
ฉันจะวิ่งให้
ปล่อยปลาด้วย
ฮะ
ปล่อยปลาด้วย
ฉันจะปล่อยปลาด้วยจำนวน 1,000 บาท กรุงเทพมองฉันจะวิ่งรอบบึงพลานชัยหนึ่งรอบใหญ่พร้อมปล่อยปลา 1,000 บาท เริ่มเลย
ได้วิ่งแน่ๆเลย
ขอแสดงความยินดีครับกับรองอันดับ2ท่านที่3มิสแกรนด์และมิสแกรนด์ขวัญใจขอนแก่นทั้ง
โอ้ยเหลือสองคนแล้วจ้า
3 ท่านนะครับ ชลบุรีขอนแก่นและน่านนั้นขอแสดงความยินดีครับตอนนี้เหลืออีก2ท่านด้วยกันจับมืออยู่ด้วยกันตรงกลางเวที
เอาล่ะจะได้วิ่งไหมจะได้ปล่อยปลาไหม
จากภาคกลางทั้งคู่เลยนะครับ
จะเป็นอ่างทอง หรือกรุงเทพมหานคร ไปลุ้นพร้อมกัน
โอ๊ย
ทุกท่านครับนี่คือช่วงเวลาที่ตื่นเต้นที่สุดในค่ำคืนนี้ รางวัลที่ผมจะประกาศต่อไปนั้นได้แก่รางวัล
ขวัญ ใจ
Miss Grand Thailand 2022 ขวัญใจขอนแก่น ชนะเลิศ นั่นหมายความว่าอีกหนึ่งท่านที่เราไม่ได้ทำการประกาศนั้นจะเป็นรองชนะเลิศ อันดับหนึ่งโดยอัตโนมัตินะครับ ไปลุ้นพร้อมๆกันนี่คือรางวัลเกียรติยศ ในนามของจังหวัดเจ้าภาพ ขอนแก่น Host City จะเป็นใคร มิสแกรนด์จังหวัดไหนครับ
กรุงเทพ
มิสแกรนด์จังหวัดใดครับ
กรุงเทพ
นี่คือช่วงเวลาที่ตื่นเต้นที่สุดในค่ำคืนนี้ กับรางวัลชนะเลิศ
พี่เตรียมรองเท้าผ้าใบให้แล้ว
มิสแกรนด์ขวัญใจขอนแก่น
เตรียมรองเท้าผ้าใบเลยเหรอ
และมิสแกรนด์ขวัญใจขอนแก่นได้แก่มิสแกรนด์
มิสแกรนด์
อ่างทอง
อ่าง
และ Miss Grand Thailand 2022 10th Year Anniversary ได้แก่ Miss Grand กรุงเทพมหาน
พี่ฝ้ายสวัสดีครับ คิดถึงนะคะพี่ฝ้ายไว้มีโอกาสแบบ มีวันว่างเดี๋ยวฟ้าแบบจะไป ที่ร้านนะคะ Take care อย่างดีเลย <laughs> ขอบคุณนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยได้เจอได้คุยแต่ว่ารักพี่ฝ้ายเหมือนเดิมค่ะ ไม่มีน้อยลง กอดกอดบ๊อบอุ้ยค่ะ ขอให้กิจการของพี่ฝ้ายแบบปังๆนะคะ ปังอยู่แล้วก็ขอให้แบบปังยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น